ไหนไก่จะมาเนี่ยสา yes ไก่มาแล้ว
ยังไม่มาเลย
ไหน ตาบอดเหรอสาไก่มาแล้ว
พี่กันตาหมด
ไก่มาแล้ว แม่ครับไก่มาแล้ว ไก่มาแล้วครับ ครับ ออกไปเลยดีกว่า
นะ ขอไป
เลย
ไป
พวกแมว
พวกเมียว
เฮ้ย อย่าเข้ามาเลย
มันสกปรกใช่ไหมพี่
หิวไม่ไหวแล้ว
ยังไม่ไปแล้ว
เฮ้ย
พี่การมันมาแล้ว
ทีนี้ต้องอดกินแน่เลย
เออ
เดี๋ยวนะ มีน้ำอยู่นี่